สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวิมลดอนหัวบ่อ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฬาลักษณ์ประกอบสุข นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายดลยุทธพิมพ์ดี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5
เนื่องจากประเทศไทยนะคะ มีการส่งออกข้าวเป็นอันดับ2ของโลก แต่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวยังคงพบเจอกับปัญหาข้าวเป็นโรคต่างๆ ซึ่งพบได้ตั้งแต่ระยะแตกกอไปจนถึงระยะเก็บเกี่ยว หากป้องกันแก้ไขไม่ทัน จะทำให้มีผลต่อการส่งออกข้าว การขายข้าว และคุณภาพของข้าวลดต่ำลงได้ค่ะ จากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ผู้จัดทำได้เล็งเห็นปัญหา จึงได้นำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ด้วย Platform CiRA CORE ผ่าน LINE Bot เข้ามาช่วยในการตรวจจับโรคในใบข้าวได้ง่ายขึ้น และตรวจจับโรคในใบข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังให้คำแนะนำในการแก้ไขปัญหาโรคนั้นๆ อีกด้วยค่ะ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ 1. ปัญญาประดิษฐ์ คือเครื่องจักรที่มีฟังก์ชันความสามารถในการทำความเข้าใจเรียนรู้องค์ความรู้ต่างๆ เช่น การรับรู้ การเรียนรู้ และการแก้ไขปัญหาต่างๆ 2. การเรียนรู้เชิงลึก หรือ Deep Learning เป็นอีกหนึ่งการเรียนรู้ของเครื่องที่พยายามเรียนรู้วิธีการแทนข้อมูลต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ 3. Internet of Things คือการที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ สามารถเชื่อมโยงหรือส่งข้อมูลถึงกันได้ด้วยอินเทอร์เน็ต 4. LINE Bot คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้แอปพลิเคชัน LINE เพื่อสร้างระบบตอบสนองอัตโนมัติ และสนทนากับผู้ใช้งานผ่านแชทโดย LINE Bot งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ จากการศึกษางานเรื่องวิจัยโรคข้าวอุบล ได้กล่าวถึงสาเหตุ การเกิดโรคในใบข้าว คือโรคขอบใบแห้ง และโรคไหม้ที่เกิดจากเชื้อราและแบคทีเรีย วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะคะ เพื่อทดสอบความต้านทานของโรคขอบใบแห้ง และเพื่อทดสอบความต้านทานของโรคไหม้
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโครงงาน 1. คอมพิวเตอร์ หรือแล็ปท็อป 2. สมาร์ทโฟน แอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้อง 1. CiRA CORE 2. ROS Core 3. LINE Bot Designer วิธีการดำเนินงาน เราจะนำ Dataset จำนวน 6 คลาส รวมทั้งหมด 2,400 รูป แบ่งออกเป็นคลาสละ 400 รูป มาทำการ Labeling โดยตั้งชื่อแต่ละคลาสว่า Blight Disease Brown Spot Disease Yellow Brown Spot Disease Sheath Blight Disease Bacterial Leaf Blight Disease Hispa ตามลำดับหลังจากการ Labeling เสร็จสิ้น เราจะทำการ generate ภาพออกมา ภาพหลังจากการ generate จะมีจำนวนทั้งหมด 48,000 รูป สำหรับการเทรนโมเดล เราจะใช้โมเดล V7 Tiny ในการเทรน และในการเทรนเราจะเทรนจนกว่าค่า average loss จะมีค่าน้อยที่สุดเพื่อให้มีความแม่นยำมากที่สุด หลังจากนั้นทำการ export โมเดลออกมาใช้งาน และนำเอาโมเดลไปทดสอบหาค่าประสิทธิภาพโดยใช้ตาราง Confusion Matrix เพื่อหาค่า Accuracy, Recall, Precision และ F1 Score ของโมเดล และแบ่งเป็น 6 คลาสเหมือนเดิม โดยใช้สมการต่อไปนี้ เมื่อค่า Recall คือความถูกต้องในการทำนาย Precision คือค่าความแม่นยำของการทำนายสำหรับคลาสที่สนใจ F1 คือค่าเฉลี่ย Harmonic Mean ระหว่าง Precision และ Recall Accuracy คือค่าความถูกต้องโดยรวม True Positive คือทายว่าใช่แล้วใช่จริงๆ True Negative คือทายว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่จริงๆ False Positive คือทายว่าใช่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ False Negative คือทายว่าไม่ใช่แต่จริงๆแล้วมันใช่ Condition Positive คือจำนวนที่ใช่ทั้งหมดที่อยู่ในข้อมูล Condition Negative คือจำนวนที่ไม่ใช่ทั้งหมดที่อยู่ในชุดข้อมูล ในส่วนของ LINE Bot เราจะเริ่มจากการสมัคร LINE Designer เพื่อใช้ในการสร้างบอทสำหรับตอบแชท User หลังจากสมัครและสร้างบอทเสร็จแล้ว เราจะทำการ Coding บอทและใส่ข้อมูลในการระบุโรคข้าวและคำแนะนำในการรักษาโรค โดยมีวิดีโอและภาพประกอบด้วย
ผลการทดลอง จากการ training Dataset ทั้งหมด 6 คลาส จะได้โมเดล V7 Tiny ขนาด 21.45 เมกะไบต์ ใช้เวลา training โมเดลอยู่ที่ 21 ชั่วโมง ค่า Average Loss อยู่ที่ 0.3 สเปคคอมพิวเตอร์ CPU Core i5 3570 GPU GTX 1050 Ti หลังจากนั้นจะนำโมเดลที่เทรนแล้วมาหาค่าความแม่นยำโดยใช้ Confusion Matrix จะหาค่าทั้งหมด 4 ค่าคือ ค่า Accuracy ค่า Precision ค่า Recall และค่า F1 Score ค่ะ อภิปรายผลจากผลการดำเนินงาน ผู้ทดลองได้นำเอา Dataset จำนวน 6 คลาส คือ โรคไหม้ โรคใบจุดสีน้ำตาล โรคใบขีดสีน้ำตาล โรคกาบใบแห้ง โรคขอบใบแห้ง และโรคแมลงดำหนาม มาทดสอบประสิทธิภาพของโมเดล โดยให้มีค่า Accuracy ทุกคลาสมากกว่า 90% ขึ้นไป จึงสามารถใช้งานได้จริง และทำการเชื่อมต่อ LINE Bot แสดงให้เห็นความสามารถในการตรวจพบโรคในใบข้าวได้และส่งไปยังแอปพลิเคชัน LINE เพื่อให้ตอบกลับชื่อโรค สาเหตุการเกิดโรค วิธีการแก้ปัญหาโรค และวิดีโอให้คำแนะนำ สรุปผลการดำเนินงาน จากการทดลองระบบตรวจโรคในใบข้าวด้วยปัญญาประดิษฐ์ Platform CiRA CORE ผ่าน LINE Bot เพื่อทำการวิเคราะห์และตรวจจับโรคในใบข้าว การตอบกลับ LINE Bot และวิดีโอให้คำแนะนำ สามารถตอบโจทย์ให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว สามารถใช้งานได้ แก้ไขปัญหาให้ตรงจุดมากยิ่งขึ้น ช่วยลดต้นทุนในการผลิตข้าวเพื่อการส่งออก และสามารถทำให้อาชีพเกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีรายได้ที่ดีขึ้น และยังนำระบบตรวจจับโรคในใบข้าวไปเป็นสื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว
ข้อเสนอแนะ 1. สามารถนำไปพัฒนาในด้านอุตสาหกรรม หรือร้านค้าทางการเกษตร สหกรณ์ทางการเกษตร หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปลูกข้าว 2. สามารถนำตัว LINE Bot ไปพัฒนาให้เข้ากับตัวงาน หรือโมเดลที่ต้องการศึกษาได้ 3. สามารถนำตัว Google Sheet ไปใช้ในการรวบรวมข้อมูล สถิติ อัตราการเกิดโรค ในการทำงานวิจัย หรือต่อยอดในด้านอื่น ๆ ที่ต้องการได้ 4. สามารถนำไปต่อยอดในการตรวจโรคพืชอื่น ๆ ได้